สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ติดโควิดคนล่าสุด อแมนด้า ออบดัม MUT สองพันยี่สิบ ติดโควิด บอกไทม์ไลน์ก่อนรับผลยืนยันจากโรงพยาบาล อแมนด้า ชาลิสา ออบดัม มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ ติดโควิด บอกไทม์ไลน์ก่อนรับผลยืนยันจากโรงพยาบาล ขอโทษสำหรับงานที่จำเป็นจะต้องเลื่อนไปก่อน โควิดพ่นพิษกระหน่ำวงการบันเทิงไม่หยุดจริงๆ หลังจากที่กลับมาระบาดอีกแล้วลอก ซึ่งล่าสุด อแมนด้า ชาลิสา ออบดัม มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองห้าหกสาม ตัวแทนประเทศไทยในการประกวดนางงามจักรวาล ปี สองพันยี่สิบ ได้ประกาศผ่านสื่อโซเชียลของตนเองว่า อแมนด้าติดโควิด นับเป็นดาราคนล่าสุดที่ติดเชื้อโควิด อแมนด้า ออบดัม MUT สองพันยี่สิบ ได้โพสต์ระบุว่า ด้าได้เข้ารับการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม เวลา แปดนาฬิกา และในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ทางโรงพยาบาลได้แจ้งผลตรวจว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งในขณะนี้ด้าได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตามมาตรการที่ถูกต้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้าได้แจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องและใกล้ชิดในช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงที่ผ่านมา ให้ทุกคนเฝ้าระวังและสังเกตอาการตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งงานทั้งหมดของด้าจะถูกเลื่อนออกไป จนกว่าจะรักษาตัวหายดี ด้าต้องขอโทษสำหรับงานที่จำเป็นจะต้องเลื่อนไปก่อนนะคะ ด้าขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจและคอยเป็นห่วงด้าอยู่เสมอค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวด้าหายดีจะกลับไปเป็นเงือกด้าคนเดิมค่ะ ไทม์ไลน์ของอแมนด้าติดโควิด สิบ มกราคมช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกา ได้ไปธุระส่วนตัว และพบกับผู้ที่มีความเสี่ยงสูง เมื่อรู้ตัวด้าจึงได้แจ้งทางนิติคอนโดที่พักอาศัยและได้ทำการกักตัว สิบเอ็ดถึงสิบสาม มกราคม กักตัวอยู่คอนโดและตรวจ เอ ที เค ทุกวัน ผลตรวจเป็นลบไม่พบเชื้อ ไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น สิบสี่ มกราคม ช่วงเช้า ด้ามีอาการเจ็บคอเล็กน้อย ด้าจึงตัดสินใจเข้ารับการตรวจโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาล เพื่อความสบายใจของครอบครัว และช่วงบ่ายเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล ด้าอยากจะให้ทุกคนรักษาสุขภาพและความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะ รักที่สุดเลยค่ะ ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาให้กำลังใจ ให้อแมนด้าหายจากโรคระบาดนี้ไวๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ